อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ และวิดีโอใหม่ๆ จากทาง Channel กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Pes Mobile ทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม SnopPop Channel ในเกม Pes Mobile 2021 กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสกับการเปิดแพ็คเกลือๆแบบนี้ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีแพ็ค Club Selection เข้ามาถึง 2 แพ็คด้วยกัน แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราเข้าไปอัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์กันก่อนดีกว่า เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ
Okay.
กิจกรรมทายผลการแข่งขัน Predict Saturday Winner and Win 300 eFootball Points นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดูเงื่อนไขการเล่นกิจกรรมนี้กันนิดหนึ่งนะครับ โอเค การทายผลของกิจกรรมนี้จะเป็นการทายผลการแข่งขันระหว่างอาร์เซนอลปะทะ Manchester united นะครับ ก็จะเริ่มทายกันตั้งแต่วันที่ 25 มกราถึงวันที่ 30 มกรานะครับ แล้วก็จะเริ่มเตะกันวันที่ 30 เนาะ ถ้าทายถูกเนี่ยจะได้ทั้งหมด 300 eFootball Point นะครับ แล้วก็ทายผิดเนี่ยจะได้ 100 eFootball Point เพื่อนๆก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับ
Okay.
ไปกันที่ข่าวสารต่อไปเลยนะครับ ข่าวสารต่อไปเนี่ยก็จะเป็นร้านค้า eFootball Point นั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็ได้อัปเดตเข้ามาถึง 2 นักเตะด้วยกัน 2 ตัวนี้เป็นนักเตะ feature นะครับของ Arsenal 1 แล้วก็จากแมนยูอีก 1 นะครับมาเริ่มกันที่แรดฟอร์ดเลยแรดฟอร์ดนะครับอยู่ในตำแหน่ง LWF พลังอัพเต็มแล้วเวอร์ชันนี้อยู่ที่ 95 นะครับ ตัวนี้เร็วเกมบุกดีครองบอลดี แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ายิงคมอยู่นะต่อไปนะครับดานี่เซบายอสนะครับอยู่ในตำแหน่ง CMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 ตัวนี้ครองบอลดีจ่ายบอลสั้นยาวดีแล้วก็อึดด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี eFootball Point เหลือเนี่ยก็ถ้าสนใจก็มาแลกกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดู Club Selection ประจำสัปดาห์นี้กันดีกว่าว่ามีตัวไหนน่าสนใจบ้าง แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้เนี่ยก็ได้มีแพ็ค Club Selection เข้ามาถึง 2 แพ็คด้วยกัน แพ็คแรกก็คือของ Arsenal นะครับ แล้วก็แพ็คที่2เนี่ยจะเป็นของ Manchester United ซึ่งเป็นไฮไลท์ของอาทิตย์นี้เลยก็ว่าได้ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดแพ็ค Club Selection ของ Manchester United กัน เพราะถือว่าเป็นแพ็คที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดแล้วนะครับ และแน่นอนครับแพ็คนี้คือแพ็คที่เป็นจ่าฝูงอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ถือว่าเป็นแพ็คที่ร้อนแรงมากๆมีตัวไหนน่าสนใจบ้าง เราเข้าไปรับชมในแพ็คกันเลยดีกว่า ผมแอบบอกเลยนะครับ แพ็คนี้ใครไม่เปิดถือว่าพลาดมากๆเลย โอเคมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า DKR นะครับอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูพลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 ความสามารถในฐานะผู้รักษาประตูเต็ม 99 ทุกช่องนะครับ ตัวนี้นี่ผมบอกเลยโหดมากๆเลยนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนแมนยูห้ามพลาดนะครับผม ไปที่ตัวต่อไปเลยดีกว่า มาเซียลนะครับ อยู่ในตำแหน่ง CF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 96 ตัวนี้ครองบอลดีเร็ว แล้วก็ยิงคมจบสกอร์ดีนะครับ ตัวนี้ พลังจัดเต็มสมก็เป็นจ่าฝูงจริงๆ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไป The Back นะครับบูโน่ เฟอร์นันเดสอยู่ในตำแหน่ง AMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 เรื่องโยนบอลจ่ายบอลเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจ็บคอนะครับผม แถมตัวนี้เนี่ยโคตรขยันเลยนะครับ โอเค ไปกันที่ตัวต่อไป วันบิซากะนะครับ อยู่ในตำแหน่ง RB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 95 ตัวนี้วิ่ง 99 นะครับ ค่า stroke เขานี่ไม่ธรรมดาจริงๆ โอเค เกมรับดีนะครับ เหมาะสำหรับเติมเกมบุกดีๆเลยนะครับผมตัวนี้ ไปกันที่ตัวต่อไป แม็กควายนะครับ อยู่ในตำแหน่ง CB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 94 ตัวนี้เกมรับเนี่ยแข็งโป๊กแน่นอน มงดีนะครับ ถึกทนด้วยตัวนี้สุดยอดจริงๆ ไปกันที่ตัวต่อไปลินเดเลิฟอยู่ในตำแหน่ง CB พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 93 ตัวนี้เกมรับดีลูกโหม่งลูกกลางอากาศดี แต่โดยส่วนตัวแล้วผมเล่นไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะครับ ไปกันที่ top pack ตัวนี้เลยกรีนวูดนะครับอยู่ในตำแหน่ง RWF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 97 ตัวนี้คือที่สุดของแพ็คแล้วนะครับ หลุดเป็นตรงแน่นอนครองบอลดี แล้วก็โหโคตรเร็วเลยนะครับ ตัวนี้ยิงก็โคตรแรงเลยตัวนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ถ้าใครได้ไปผมดีใจด้วยนะครับไปกันที่ตัวต่อไปแม็กโทมิเน่นะครับอยู่ในตำแหน่ง CMF พลังอัพเต็มแล้วอยู่ที่ 92 ตัวนี้ปะทะดีอึดแล้วก็จ่ายบอลดี แต่ว่าพลังน้อยไปนิดนึงนะตัวนี้ โอเค เรามาเปิดแพ็คกันเลยดีกว่าโหผมอยากเปิดมากๆเลยนะครับแพ็คนี้ ถึงจะไม่ได้เป็นแฟนแมนยูก็เถอะนะครับ แต่ว่าผมชอบมากๆเลยนะ โอ้แพ็คนี้นี่ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆมาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยดีกว่า จัดได้อะไรเอ่ยมาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ จังหวะนี้ต้องกรีนวูดแล้วกรีนวูดโอ้โห ไม่ได้นะครับ โอเคได้เป็น DKR มานะครับ ก็ได้ โกที่แบบ พลังอัพเต็ม 99 ทุกช่องอ่ะเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไปกันที่แพ็คต่อไปเลยดีกว่า ผมว่าแพ็คนี้เนี่ยใครก็ใฝ่ฝันอยากได้กรีนวูดกันนะครับ วันนี้เราจะมาหากรีนวูดกันเพื่อน ผมมั่นใจว่าดอกนี้ต้องออกแน่นอน ผมให้เลย 80% มาแน่นอน กรีนวูดต้องมาแล้วจังหวะนี้ จัดไปครับผมกรีนวูดหรือเปล่ามับเขาให้ เอ้ยใช่ปะวะไม่น่าใช่แล้วล่ะโอ้โหไม่ใช่นะครับผม โอ้โหได้เป็นลินเดเลิฟมานะครับ เกลืออีกแล้วโอ้โห สุดยอดจริงๆ โอเค เหลือแพ็คสุดท้ายแล้วเพื่อนๆมาช่วยกันเชียร์ผมหน่อยนะ วันนี้กรีนวูดต้องออกผมมั่นใจ รอบนี้เหลือ 60% แล้วกัน รอบที่แล้ว 80% ไม่ได้นะครับ โอเค มาลุ้นไปพร้อมกันเพื่อนแพ็คสุดท้ายแล้วกรีนวูดต้องมาแล้วจังหวะนี้ มาหรือเปล่า มาเข้าให้กรีนวูดหรือเปล่ากรีนวูดเฮ้ยเบอร์ 11 เมสันกรีนวูดนะครับผม โอ้ยแม่งมาจริงว่ะเฮ้ย เป็นแพ็คที่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วครับผม 2 ตัวแรกเนี่ยเปิดถือว่าแบบของแถมอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวนี้มานี่คือจบเลยนะครับ เพราะว่าแพ็คนี้เนี่ยผมหาแค่ตัวเดียวเลยคือกรีนวูดนะครับผม แล้วผมก็ได้มันมาจริงๆ โอเค วันนี้นะครับก็เปิดไปทั้งหมด 3 ตัวเนาะเราเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่า ไปดูหน้าตากรีนวูดกันหน่อยดีกว่าเพื่อนๆ โอเค รอบนี้ผมไม่เกลือแล้วนะเพื่อนๆ สุดยอดจริงๆ โอเคครับผมก็ วันนี้นะก็ได้มาทั้งหมด 3 ตัวนะครับผม ก็จะได้ DKR มา ลินเดเลิฟ แล้วก็ตัวสุดท้ายคือกรีนวูดนะครับผม แหม่ลิ้นจะรัวไปไหน โอเคครับ แล้วเพื่อนๆเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้นะครับ และสำหรับคะแนนความคุ้มค่าของแพ็คนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 นะครับ เพราะถือว่าแพ็คนี้เนี่ยมีตัวพลังสูง 94 ถึง 97 เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ทำให้โอกาสที่เราจะเปิดได้เกลือเนี่ยมีน้อยมากๆนะครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปจริงๆนะครับ แพ็คนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้ายังดูคลิปไม่จุใจก็สามารถกดได้ที่ตัวไอด้านบนมีทั้งคลิปเปิดแพ็คเกลือแบบนี้แล้วก็คลิปสอนเทคนิคอื่นอีกมากมายเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ